ตำหมูยอใส่ปูม้าแบบยั่วๆ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย มา Enjoy ค่ะ เฮาสิมาเริ่มเมนูแรกกันเลย เริ่มแรกฉันสิเหยียบปลาไว้ก่อนเธอเพราะว่าฉันน่ะให้รุ่นน้องฉันไปตลาดมาแล้วบัดนี้เพิ่นได้ปลานิลมาสองตัวฉันสิมาเอียบก่อน ด้วยความที่ว่ามันบ่มีแบบรากผักชีนั่นน่ะเธอ ก็เลยว่าเออจำเป็นแบบใส่แค่กระเทียมแล้วก็เดี๋ยวสิใส่แค่พริกไทยก็ได้ตำกระเทียมก่อน กระเทียมตำง่ายเวอร์ได้แล้วกระเทียม มาเดี๋ยวเฮามาหมักปลาไว้ หรือว่าเหยียบปลาบ้านเฮานั่นล่ะเธอ กระเทียมหอมบักคัก เสียดายเนาะด้วยความที่ว่าอยู่ต่างประเทศน่ะเธอมันหาหากผักชีลาวแบบหากผักชีลาวบ้านเฮาน่ะหายากยากเด้นี่จ้า น้ำมันหอย แล้วก็จะใส่ซอส ที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเดี๋ยวสิใส่พริกไทยเอา ใส่พริกไทยเอา แล้วก็นี่จ้าใส่ไปนิดหนึ่งนิดเดียว ผีชูของเฮา แล้วก็รสดีนิดนึง รอบที่แล้วนะเธอมูเธอน่ะบอกว่ามันต้องบังปลาบังอย่างมันว่ารอบนี้ฉันบังเลยเด้ยานฉันอยากมูเธอดาปลาตัวใหญ่มากปลาโตใหญ่บักคักเลย แล้วปลาสดมากเลยเนาะคุณน่ะเนื้อแน่นบักคักเธอเดี๋ยวความปลานิ่นน่ะเดี๋ยวเฮาถิ่มไว้ประมาณสิบห้านาทีแลบซี่ไว้ก่อน ตอนนี้หมักปลาแล้วเรียบร้อยแล้วเธอถิ่มไว้ประมาณสิบห้าหรือยี่สิบนาทีแล้วหลังจากเนี่ยฉันสิมาข้างหม้อต้มไว้ทาแล้วก็เดี๋ยวสิมาลวกหมูยอเพราะว่าเมนูต่อไปน่ะฉันสิตำหมูยอใส่ปูม้าแบบยั่วๆเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยมา ข้างหม้อต้มไว้ก่อน มื้อนี้ได้ผักกะหล่ำแม่นบ่แล้วก็ได้เห็ดมา มีผักไม่เยอะวันนี้ เอาแบบว่าแกงๆเท่าที่กินเพราะว่าเรามีหลายเมนูเราทำหลายเมนูวันนี้แต่ที่หลักๆก็จะเป็นนึ่งปลาหนึ่งปลาลาบหมูแล้วก็ ตำปูม้าแล้วก็เดี๋ยวสิตำปลาพร้อมแล้วก็มีต้มยำพร้อมต้มยำทะเลด้วยความที่ว่าสามีฝรั่งเพิ่นก็กินบ่เป็นเนาะโจทย์มันก็เลยแบบว่ากลายเป็นแบบเอาไทยด้วยอีสานด้วยมันก็เลยกลายเป็นแบบหลายเมนูเกินอ่ะนะ มาเธอเดี๋ยวมาต้มหมูยอกันน้ำใกล้เดือดแล้วเราใส่หมูยอลงไปลวก หมูยอก็สิใส่ไปหมดเลยได้เพราะว่าเพื่อได้ย่ำในอย่างพร้อม ประกอบกับผักให้มันเข้ากัน แล้วก็จะใส่พริกแห้งลงไปเผ็ดแน่จักหน่อย ซีไปเลยก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะผงนัว แล้วก็ตำไป มา ปลาร้า หนึ่ง ปลาร้าสอง น้ำลายแตกครับ ด้วยความที่เราเน้นผักนะคะ สีมันก็จะออกไปสีเขียวๆแน่นิดนึง เหยียบปลาได้เรียบร้อยแล้วหอดเวลา เดี๋ยวเขาจะเอาปลาลงไปหนึ่งบัดนี้ ปะตามมาเลย คุณอ่ะเธอ ใส่ไม่พอแล้วมันตัวใหญ่เกิน มาเธอเดี๋ยวมาตำปูม้ากันเลย เริ่มแรกก็ใส่บักพริกลงไป ปูม้าจะบอกว่าปูม้าแบบสดมากเลยอ่ะเธอเมือง เนื้อแบบแน่นมากคุณอ่ะเนื้อแน่นมากคักเลย สดมาก อันนี้ปูม้าสดว่าแมนแซแข็งเด้เป็นแบบสดมาเลย คล้ายๆก็สิเป็นแบบเหลาเนาะ จะเหลาก็ไม่เหลา จะตำก็ไม่ตำอะไรอย่างเงี้ย ตำเอาน้ำมันออก แล้วก็ใส่ชูรสลงไปเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือมะนาวนะคะ มะนาวเกลี้ยงเวอร์ อืม ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่จ้ะ น้ำปลาร้า สองกระบวย อันนี้น้ำมะขามเปียก ห้าช้อนชา อันนี้เป็นน้ำตาลเคี่ยว หนึ่งพอ ยัวยัว เดี๋ยวซิมมังกร น้ำลายแตกแล้ว เลิศ ใส่เส้นบักฮุงลงไป เส้นบักฮุงเฮาสิบ่เน้นเฮาสิใส่แบบนิดนึง เพราะว่าเฮาสิไปเน้นปู อืม แล้วก็หมูยอนะคะ จุยส์เวอร์ มา ปูของเฮา หูยมึงเธอแบบเนื้อหลายบักคักเลยอ่ะ เลิศแห้ง เต็มโคก ตักเสิร์ฟจ้า อ้าว มึงปูเธอ คุณน่ะ ความจุยซี่ เลิศแฮงเธอ น้ำลายแตกแล้วถามว่าได้แล้ว มาเธอแล้วเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟ อุ้ยนึ่งปลาเริ่มโฮมแล้วเธอ เลิศ เดี๋ยวถ่ายอีกสักประมาณห้านาที ดับคาวของปลานะเธอ อีกวิธีหนึ่งก็คือใส่ใบโหระพาลงไปมันจังสิหอม ถ้าเขาเหลืออีกประมาณห้านาทียังสิใส่ลงไปได้เลย มันจังสิเลิศ นี่ โซะเลยโปะหน้าไปเลยจ้ะพอแล้วเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาไว้เธอถิ่มไว้ประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีแล้วก็ปลามันก็สิหอมแล้วก็ตัวข้าวตัวอย่างอ่ะมันก็สิเลิศขึ้นมาคักเลย มาเดี๋ยวเรามาหากินกันหลังจากนี้อุ้ยเธอมาเมืองหนึ่งปลาได้แล้วร้อยแล้วอุ้ยเลิศปลาแบบเลิศมากอุ้ยเนื้อเด้งมากเธอพูน่ะเลิศเดี๋ยวตักไปโตหนึ่งก่อน กินบ่เหมือนจังมานี่ เอาไหมตักเอาเพิ่มอุ้ยเธอดูสิ เลิศมากน่ะเนื้อฟูมาก โตสมัยพายเลย ผักโฮมพอดี เห็ดจึง แล้วแล้ว เลิศปลาแบบเนื้อเด้งบักคักเลยเธอ เลิศมาก และแล้วเราเธอหนึ่งปลา เดี๋ยวฉันเสียวไปเสิร์ฟหมูฉันแล้วเดี๋ยวเขามาถามเมืองกันว่าหมูฉันเขาสิมีปฏิกิริยาจังใดแล้วกะเขาสิชื่นชมแล้วกะเขาสิมักเมนูใดของฉันเดี๋ยวตามกันมาเลย Hi สวยมาก Hi, how are you?
Good, how are you?
I'm good. Welcome ค่ะ
Long time no see.
Hi.
How's it going?
I'm good. How about you?
Good.
So pretty.
Thank you. Hi.
Hi. Hi.
อึดอัดอีกตายห่า
อุ้ยไม่บอกเลยนะ Welcome ค่ะ
ซื้อผลไม้มาเร็วๆอ่ะ
ว้ายสวัสดีค่ะ
มันไม่มีกล้อง
Three, two, one. Enjoy ค่ะ Which one is your favorite?
Um, honestly, I love everything. That's the spiciest. I love that. This one was the most like um melt in your mouth.
Mm.
But this one's very good too. Very
Oh, okay. Good. Thank you. Thank you. Which one is good for you?
Definitely only the pork salad.
อันไหนคะ อันไหนแซ่บคะ
อันนี้เลิศถึงใจ อันนี้เป๊ะถูกต้องตามฉบับไทย
เออเออ
อันนี้ถูกต้องมาก
อันไหน
อันนี้เลิศที่สุดเลย
เออ อันไหนคะ อันไหนเลิศคะ
ค่ะลาบก็อร่อยนะคะ
เออเออเออแค่นี้เหรอคะ
อันนี้ก็อร่อยค่ะ
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ต้มยำต้มยำซี
ต้มยำมะเขือเทศ
ซีฟู้ดหมดแล้วค่ะ
อันไหนอร่อยถูกใจคุณคะ แล้วนี่ล่ะคะ
ทุกอย่างเลยค่ะอร่อยหมดเลย
อุ๊ยทำไมหน้าเด้งจังเลยอ่ะ หน้าเด้งฟูมาก สงสัยนอนมา นี่ค่ะ ทุกคนมาเด้อ มีลาบหมูมีต้มยำ แล้วก็มีตำปูม้าแล้วก็ตำปลาเดี๋ยวสิมีเมนูเพิ่มมาเมืองกับ